สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ลงมาทำธุระที่กรุงเทพนะครับ เป็นวันที่สองแล้วนะครับก็ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนาคปกภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ นะครับมากราบนมัสการขอพรนะครับจาก หลวงพ่อวัดนาคปกนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจนานแล้วล่ะครับเนาะนานแล้ว นะครับแล้วก็มี มี เอฟ ซี แล้วก็มีพี่สาวนะครับที่อยู่ต่างประเทศนี่ก็ มีความศรัทธาใน นะครับหลวงพ่อวัดนาคปกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะ ไปกราบ ขอพรนะครับ เพื่อที่จะ ส่งบุญกุศลแล้วก็อำนวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่วัด นาคปกนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ถึงวิหารนะครับหลวงพ่อ นาคปกนะครับผม เนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้า พาเข้าไปนะครับ พาเข้าไปตอนเข้ามาก็ต้อง ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ลงทะเบียน นะครับ นี่นะครับวิหารก็ มีความสวยงามมากเลยนะครับ มีบูชาหลวงพ่อวัดนาคปกนะครับ เข้ามาถึงก็สามารถเข้าไป นะครับรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับก่อนเข้า กราบนมัสการหลวงพ่อวัดนาคปกนะครับ อันนี้เป็นภายในวิหารนะครับ คำบูชาหลวงพ่อ นาคปกนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชม คลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามากราบขอพร จากองค์หลวงพ่อวัดนาคปกได้นะครับในเขต ภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ คงไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องกาแฟกกอก ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นทางลอดเข้าไปใน พระอุโบสถนะครับ
วันนี้ไม่ได้ทำบุญหรือไง
นี่นะครับ ก็จะมีพระประจำวันเกิดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง ใต้พระอุโบสถนะครับ นี่นะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็น คำอธิษฐานปิดทองลูกนิมิตโบราณนะครับ อยู่ใต้ฐาน อยู่ด้านล่างโบสถ์นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบูชา รอยพระพุทธบาทอินเดียนะครับด้านในเนาะ สามารถมากราบนมัสการได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างโบสถ์
ดวงใจ พระธรรม ภูมิพุทธ ปัญญา